<laughs> จะอ๋อหมดแต่ตอบคำถามเลยเช็คไม่ได้โอเคครับผมมาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม Yahari เนี่ยคือตอนนั้นพี่ได้บอกว่าโอกาสสร้างมันก็น้อยใช่ไหมอ่าน้อยน้อยอยู่แต่ว่าคือถ้าเรามามองในตรรกะนะครับผมมาตรรกะที่พอการ์ตูนจบเนี่ยเออมีการประกาศจบมันก็จะทำให้เกิดกระแสขึ้นมาใช่ป่ะกระแสบูมขึ้นมาเฮ้ยหนังจบแล้วว่ะมันก็จะเหมือนกันกับในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีเรื่องของสวนสัตว์ใช่ป่ะที่สวนสัตว์จะปิดตัวลงตอนที่มันไม่ปิดตัวเราไม่ได้สนใจมันหรอกเออไม่ได้สนใจปล่อยมันไปเลยแต่พอมันจะปิดตัวลงเท่านั้นแหละเราถึงจะไปสนใจมันเหมือนกันครับผม Yahari เนี่ยตอนที่หนังมันออกนิยายไปปกติไม่มีใครสนใจมันมากเออไม่มีใครสนใจมันเลยเพราะคล้ายๆกับ ไอ เอส ไม่ค่อยมีคนสนใจแต่พอมีการประกาศว่ามันจะจบเท่านั้นแหละคนแห่กันไปซื้อเต็มเลย <laughs> เออถึงแม้ว่านิยาย ไอ เอส นะขอยก ไอ เอส หน่อย ไอ เอส เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการประกาศว่าเออจะจบก็จริงแต่ว่ากระแสมันก็ไม่ได้ดีไปขนาดที่จะสร้างภาคต่อได้รวมถึงรายได้มันน้อยอยู่แล้วของ ไอ เอส เพราะว่ารายได้จากการสร้างเกมเนี่ยพอสร้างเกมปุ๊บเกมเสือกเจ๊งอย่างเงี้ยมันจะได้รายได้ไหมล่ะเออ BioWare <laughs> ยกไม้ง่าย BioWare มึงมึงจะปิดตัวแล้วเปล่า อี เอ จะบีบมึงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเรื่องของ Anthem นะครับผมเออ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับผมมาคล้ายๆกันถ้าเกิดว่าไปไม่รอดก็อาจจะปิดตัวได้เหมือนกันของ Yahari เนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ ไอ เอส เออไม่ได้มีปัญหาแบบเดียวกับ ไอ เอส Yahari เนี่ยสร้างเกมมาก็จริงแต่เกมเขาอยู่ในแพลตฟอร์มของ พี เอส Vita แล้วรวมไปถึงฉบับรีเมคอ่ะฉบับรีเมคขึ้นไปเป็นเวอร์ชั่นของ พี เอส สี่ ซึ่งรายได้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ถึงขนาดเยอะมากแต่ว่าอยู่ในแพลตฟอร์มของ พี เอส สี่ เนี่ยมันก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับผมเยอะพอสมควรรวมไปถึงการที่นิยายบอกว่าประกาศจบทำให้มีการแห่ไปซื้อนิยายเยอะแยะมากมายก่ายกองเออแต่เล่มสุดท้ายยังไม่ออกนะเขาแค่แห่ซื้อเล่มแรกไปจนถึงเล่มล่าสุดแค่นั้นเองแล้วยังมีการ reproduct ด้วยนะครับผมของทาง Yahari นะมีการ reproduct ของที่เคยขายในสมัยก่อนที่ตั้งแต่มีการสร้างกันมาเคยขายกูเอากลับมา reproduct ใหม่หมดเลยเออเอากลับมา re ไม่ได้ถึงขนาดเอามาใหม่หมดนะครับผมเอามาแค่ส่วนที่เอามา re ได้แล้วก็ของที่ยังขายไม่หมดก็เอากลับมาขายใหม่จนทำให้ตัวเนี่ยมันขายออกมาได้ดีจนแบบว่าน่าจะได้ระดับหนึ่งจนสร้างอนิเมะได้อะ ถ้าเราสังเกตดูนะครับผม Yahari เนี่ยมีการประกาศจบตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วแล้วรวมไปถึงในปีที่แล้วนั่นน่ะ เขาระบุไว้ชัดเจนเลยว่าตอนที่จะจบจะจบในเดือนนี้เออเดือนนี้คือนิยายเล่มสุดท้ายอ่ะจะมาเดือนนี้นะครับผมมาเดือนนี้แต่ว่าในข่าวเมื่อ สองสาม วันก่อนที่เราทำไปใช่ป่ะบอกว่านิยาย Yahari เลื่อนวันขายเออเล่มสุดท้ายเลื่อนวันขายมันน่าจะมีการตกลงกันในระหว่างที่เอ่อมีการเลื่อนวันฉายอะไรประมาณว่าเฮ้ยเงินเราสามารถสร้างอนิเมะได้แล้วอ่ะทำเรื่องสร้างอนิเมะดูไหมพออนุมัติผ่านและเซ็นสัญญาสร้างอนิเมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็เลยแบบเอาแล้วไงนิยายอ่ะนิยายเอาไงงั้นเลื่อนเลยแล้วกันเออเลื่อนนิยายไปเลยนะครับผมนิยายมันต้องขายเดือนนี้ครับเออนิยายต้องขายเดือนนี้แต่กลับเลื่อนวันขายครับผมเออเลื่อนวันขายไปขายเดือนหน้าแล้วจากการที่วันอ่าวันที่ต้องขายนิยายเล่มสุดท้ายอ่ะกลายเป็นวันที่ประกาศแอนิเมชันภาคสามแทนซะงั้นอ่ามันเลื่อนครับผมมันเลื่อนน่าจะเพิ่งตกลงสร้างกันได้นะครับผมน่าจะเพิ่งตกลงกันได้ ก็เลยถือว่ารอดตัวไปของ Yahari นะครับผมที่มีการ reproduct หลายอย่างเลยเกมกูก็รีเอ่อนิยายอะไรกูก็เอากลับมาใหม่กระแสมันก็เลยกลับมานั่นเองครับผมแต่ความเป็นจริงที่ว่ามันจะจบเล่มสุดท้ายเดือนหน้าเนี่ยก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงจบก็คือจบแปลว่าอนิเมะซีซั่นที่สามเนี่ยจะเป็นซีซั่นสุดท้ายของ Yahari เช่นเดียวกันเอออนิเมะก็จะจบที่ซีซั่นที่สามนะครับผม แหมแหมแหม นิยายมันจะจบเดือนหน้าแล้วไง <laughs> อนิเมะมันก็ต้องตามกันไปแล้วว่าในตอนนี้นะครับผมโอเค ก็เนาะ เรารู้สาเหตุและทำไมมึงถึงเลื่อนขายนิยายเออเพราะมึงประกาศว่านิยายจะขายเดือนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะเออประกาศตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะขายเดือนนี้แท้ๆแต่แบบจู่ๆมึงเพิ่งมาหักเลี้ยวเอาเมื่อช่วงอาทิตย์ก่อนอ่ะใช่ไหมตอนที่พี่ทำข่าวมันไม่ถึงอาทิตย์นี่หว่าสักสองสามวันก่อนเออเพิ่งมาหักเลี้ยวว่าเฮ้ยเราเลื่อนขายนิยายว่ะมึงเพิ่งมาหักเนี่ยนะเออมึงมาแหกโค้งในช่วงใกล้จะขายแล้วเออน่าจะเป็นสาเหตุในจุดนี้นะครับผมเพราะตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ไงว่ามันย้ายเออมันเลื่อนการจำหน่ายนิยายทำเตี่ยอะไรเออเราไม่รู้ตอนนี้เรารู้แล้วเลื่อนเพราะว่ามีโปรเจกต์สร้างภาคสามนั่นเองเออก็การสร้างภาคสามเป็นจริงนะครับผมมีรูปขึ้นมาให้เหตุผลต่างๆนานาเราก็สมเหตุสมผลและเลื่อนขายนิยายเพื่อเออเพื่อกูประกาศภาคสามเออเอาวันขายนิยายมาเป็นการประกาศแทนนะครับผมอืมก็รอไปแต่นิยายก็จบเดือนหน้านะครับอย่างที่บอกนิยายจบเดือนหน้าแล้วนะครับผมส่วนแอนิเมชันก็ ภาคที่สามน่าจะเป็นภาคสุดท้ายแล้วนะครับผมเขาน่าจะรีแบบเออเขาน่าจะย่อจากตัวนิยายมาสมควรเลยจนจบอ่ะคิดว่าจะคล้ายๆกันกับของอ่าอะไรนะอสูรรับใช้อ่าจะคล้ายกับอสูรรับใช้ที่พอตัวอ่านักเขียนตายอ่านักเขียนตายก็ต้องสร้างอนิเมะตัวสุดท้ายขึ้นมาเอ่อเพื่อให้มันจบสมบูรณ์ในรูปแบบของอนิเมะเอออันนี้ก็เหมือนกันน่าจะมาในรูปแบบเดียวกันนะครับผมในเมื่อนิยายจบแล้วเอองั้นก็ต้องสร้างอนิเมะให้มันจบตามไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะเป็นเหมือนกันนะครับผมอันนี้เนี่ยคือเงินเขาได้เว้ยเออเงินเขาได้จากการที่มีกระแสเรื่องที่ว่ามันจะจบทำให้ของที่ขายอ่ะมันกลับมาขายได้อีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงการ reproduct กลับมาขายใหม่ก็ยังได้อีกระดับหนึ่ง แหมแค่เวอร์ชัน พี เอส สี่ ก็ได้เยอะแล้วนะครับผมอ่ะมันเลยมีเงินพอที่จะสร้างภาคต่อได้ มันจะตรงข้ามกับ ไอ เอส ไง พี่ถึงบอกว่าทำไมพี่ไม่ทำคลิปย้อนของ Yahari ทั้งที่เราคุยต่อจาก ไอ เอส เลยในก่อนหน้านี้เออ ไอ เอส อ่ะ แม่งเจ๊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 งเรียงกันเลยนะเว้ยแต่ Yahari อยู่ในระดับที่พี่บอกว่าขายได้ใช่ป่ะเออขายได้ไม่ได้ถึงขนาดดีมากแต่อยู่ในระดับที่บอกว่าขายได้แค่นั้นเองเออ ก็ผ่านไปดีกว่าเรื่องของ Yahari นะครับผมภาคสามมาจริงๆมาจริงๆแต่วันไหนยังไม่รู้เพราะมีการประกาศสร้างอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมการประกาศสร้างแค่เป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์อย่างเดียวเท่านั้นยังไม่มีการคุยว่าทีมงานไหนจะเป็นทีมงานสร้างเออจุดนี้ก็เป็นประเด็นนะครับผมเพราะ Yahari มีการเปลี่ยนทีมงานสร้างแล้วเออภาคที่สามอาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้ถ้ามีการเปลี่ยนทีมงานสร้างจริงๆแปลว่าลายเส้นภาคหนึ่งภาคสองภาคสามแม่งลายเส้นไม่เหมือนกันเลย <laughs> โหดที่หายเออแม่งแบบมีมีสามภาคลายเส้นแม่งไม่เคยเหมือนกันสักสามภาคอ่ะเออไม่จะโหดมากเออก็ต้องรอดูนะครับผมว่าภาคที่สามนี้ทีมงานไหนจะเป็นทีมงานที่สร้างนะครับผมเออก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วเนื้อเรื่องใครจะมาเป็นคนเขียนผู้กำกับจะเป็นใครอีกเออถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องภาคที่สามนี้มันจะไปจนจบจริงๆนะเออไปจนจบจริงๆก็ แปลว่าต้องเอาตัวผู้กำกับและคนเขียนบทที่ดีๆหน่อยเออมันถึงจะจบได้แบบดีๆเออในภาคที่สามตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ไงว่าเป็นยังไงเออทีมงานยังไม่รู้สักคนเลยมีแค่การประกาศไฟเขียวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเค
夢は叶うそう信じるの Your way。そう信じるの。